สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวเกม ARK Survival นะฮะ จากปกติราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่กับน้องทอมมี่เรา เอ่อ
ทอมสร้างผิดว่ะโหเปลืองทรัพยากรเลย
อันนี้ อันนี้ผมปรับ
เสียดายว่ะ
มีเดียมนะฮะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าไฮจะจะหน่วงหรือเปล่า เอ่อ สเปคกินไหม ผมว่ามันเอนไปทางแรมกับการ์ดจอนะครับ แรมค่อนข้าง
ไม้ในในโกดังทอมเอาไปใช้เลยนะ
เป็นแนวแบบ เอ่อ ที่ผมเพิ่งเล่นได้วันหนึ่งฮะ วันอย่าเรียกว่าวันชั่วโมงเดียว มัน มันเป็นเหมือน ผมว่ามันเหมือนคล้ายๆ The Forest ผสมกับเกมเก็บเลเวลนะ มันมีเลเวล อัพ status นะครับ แล้วก็อัพมาเพื่อจะ craft ของต่ออีกทีนึง ระบบ craft เยอะมาก มากๆฮะตกเขาตายไปเนี่ย ก็ อี พี นี้เอาว่าสำหรับคนที่สนใจนะครับ ระบบแมปแผนที่กว้างมากนะ ที่คิวน้ำแล้ว ก็ถ้าได้ดูว่ามันไม่ไม่กระตุกนะครับ ใช่ไหมผมหมุนจอ โอ้มีฉลามด้วย ที่ผมหมุนจอให้ดูนี่ก็โอเคนะ ไม่กระตุก ไม่หน่วงเท่าไหร่ หรือใครว่าหน่วงก็ <laughs> ไม่รู้นะฮะ ก็ถือว่าเล่นได้สำหรับผมนะครับปรับ Windows Mode ภาพจะดูแปลกๆนิดนึงนะผมว่าปรับ Full Screen จะโอเคขึ้น แต่มันมันง่ายกว่าการสตรีมไงครับไม่หน่วงนะหมุนจอได้ไม่กระตุกก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับเดี๋ยวครับบ้านผมดีกว่านะทอมมี่ได้เดี๋ยวเรา
ขี้ในบ้านอีก
เขียนฝากไว้แค่นี้ครับ ใครจะมาซื้อรีบซื้อนะ ถึงวันที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์